ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 12 สิงหาคมนะครับ พุทธศักราช 2567 นะครับ นี่เป็นวันแม่ สุขสันต์วันแม่นะครับ ให้แม่มีความสุข แล้วก็ให้แม่ๆทุกคนมีความสุขนะครับ ในทุกๆวัน คิดดีพูดดีทำดีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนนะ ตอนนี้เวลาประมาณ 7:30 นะ โอ้วันนี้หุงข้าวใช้แก๊สนะ แก๊สปิกนิก นี่ ข้าวกล้อง ข้าวอะไรนะข้าวเหนียวผสมกัน ข้าวเหนียวดำ สุกอะ กี้ เจียวไข่ไปก่อนหน้า ไข่เจียวชะอมนะเด็ดชะอมจาก ที่ปลูกไว้ เดี๋ยวข้าวสุกแล้วก็เดี๋ยวจะไปวางต้นไม้ต่อนะ ก็ต้นกล้วยต้น มะพร้าว ไปวางตำแหน่ง ที่จะปลูกนะนี่ข้าวใกล้จะสุกแล้วนิดหนึ่ง เช้านี้ครึมๆ ไม่ร้อนนะอากาศดีมาก อากาศดี เมื่อคืนฝนตกให้หน่อยนึงนะ โอเคครับขอบคุณครับ